สวัสดีค่ะพบกับรายการ RevanZero กับมาโซจังนะคะ
อธิบายให้
ซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง ครบ 100 Subscribe นั่นเอง
เรื่อง
เย้
แล้วพี่ต้องคุยด้วยใช่ไหม
คุยอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนคือมีคนมาบอกว่า service อันแรกคือเล่น Five Nights at Freddy's 3 อันที่สองแจกเกม CSGO ส่วนอันที่3 4 5 6 เนี่ย ก็จะให้คอมเมนต์ใต้คลิปว่า นะ อยากให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรก็แล้วแต่อ่ะ ก็แบบในคลิปอ่ะ เนาะอันนี้ตอนเล่นมินิ PHC สรุปคนตายนานที่สุดในมินิ PHC ลิซ่า JR จมน้ำตาย โคตรอนาถนอกเรื่องแหละ เอาไหม
อนาถด้วย
นอกเรื่อง <laughs> นอกเรื่อง วงอีกเนาะ โอ้ย เดี๋ยวค่อยมาสนใจ ซึ่งเรามาดูกัน ตอนนี้คือ105 ซับแล้ว เฮ้ย ขอโทษ กดผิด
ไอสัตว์ภาพโคตรบั๊ก๋
เดี ยวเกี่ยวอะไรโอเคตอนนี้ก็105 ซับแล้ว แล้วก็จะทำการลงคลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปนี้นั่นเองก็จะมาบอกว่า ช่วยคอมเมนต์กันใต้คลิปว่า 1 นะ อยากให้ request อะไร ก็อย่างเช่นแบบ request ว่าให้เราทำนู่นทำนี่ทำนั่น แต่ขออย่างเดียวไม่เปิดเผยหน้า โอเคอาจจะไม่เปิดเผยหน้า
กำลังจะบอก
หยุดเลย หยุดเลย ไม่เปิดเผยหน้าแน่นอน 100% ขอประมาณสัก500 ซับแล้วกันเนาะ น้อยไปป้า500 ซับอะเขาเปิดกันประมาณ100,000 ซับอะ1,000 ซับแล้วกันเนาะ เปิดหน้าตัวเองตอน1,000 ซับแล้วกัน อยากเห็นหน้าก็ไปชวนเพื่อนมาแล้วกันเนาะ แต่บางทีก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลง แล้วแต่อารมณ์
พี่ไม่โชว์แน่นอน
แล้วแต่อารมณ์
เพราะเห็นในเฟซได้เลยนะครับ
พี่แกแบบเปิด
เฟซส่วนตัว
เดี๋ยวจะรอ ผมนี่เงิบไปเลย
ใครไหม อ๋อ
โอเค ก็เข้าเรื่องกันเลยต่อก็คือกฎกติกา 1 ใครคอมเมนต์ว่าจะให้ request อะไรอะไรอะไร มีสิทธิ์ที่จะได้เกม CSGO ขึ้นมาเป็น 2 เท่า มากกว่าคนที่คอมเมนต์ว่าแบบอยากให้นี้อันนี้ มากกว่าแบบลง channel ไว้อย่างนี้ เอางี้ดีกว่า อธิบายเลย สมมุติตรงนี้ คอมเมนต์ไม่รู้เขียนถูกช่างแม่ง ไม่เก่งอังกฤษ
มีสิทธิ์อะไรทุกบ้านบอก
มีมั้ง เสร็จก็คอมเมนต์แรกก็บอกคอมเมนต์ อะไรว่าไปเสร็จ แล้วก็
อะไรว่าไป
ลงด้วย channel ตัวเอง อันนี้นะ สมมติอันนี้ก็แบบ อันนี้ก็ถามว่านี่คืออะไร อ่านว่าอะไร คนที่แบบกอมาก็ถามว่า อันนี้ นะย้ำนะ ย้ำนะ คือคอมเมนต์ว่าจะให้ service อะไร เราจะทำการส่งมา4คนเท่านั้น อันนี้นะคะ เขียนว่าให้ request อะไรอะไร ลงท้ายจุดจุดไม่เกี่ยว จุดไม่เกี่ยว แล้วก็เว้นมาสักหน่อย ลงท้ายด้วย channel ก็จุดไว้ข้างหน้าแหละดีแล้วจะได้รู้ อย่าทำอีกแล้วทำตามนี้เลยนะ ถ้าใครไม่ทำตามนี้ตัดสิทธิ์ทันที โอเค เสร็จแล้วก็จากนั้น โปรโมทเพจแป๊บ ไม่มีใครมาอยู่กับเพจเลยอะ อันนี้นะจ๊ะ เพจ RevanZero search หาได้เลย นี่เพจนี้ เพจของเราเราทำการมีเพจแล้ว นั่นเองเนาะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากก็พูดไปแค่นี้
100 ซับแต่พี่ค่อยทำเพจ
ฮะ อะไรเหรอ
เพจ
เพจ
100 ซับค่อยทำ
เนี่ยทำตั้งนานแล้ว โอเคก็แค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย
แค่นี้แหละ
จ้า